สวัสดีครับเรื่องราวของรัฐฉานใต้หรือว่าสภากอบกู้รัฐฉาน Restoration Council of Shan State ก็คือ RCSS นะครับอันนี้เป็นหนึ่งในกองกำลังชาติพันธุ์ในพม่าที่คนไทยส่วนมากนี่เอาใจช่วยส่วนตัวแอดมินเองไม่มีความเกี่ยวข้องกับพม่าหรือว่าไทยใหญ่เงี้ยวหรือว่ารัฐฉานนะครับก็เลยทำให้การศึกษาเรื่องราวหรือว่ามุมมองเนี่ยเป็นมุมมองจากภายนอกที่มองเข้าไปตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นแน่นอนว่ามันก็ไม่ถูกใจคนที่เชียร์รัฐฉานใต้นะครับแต่ว่าแอดมินก็อยากเสนอเรื่องราวอีกมุมหนึ่งที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงภายใต้เหตุการณ์ปัจจุบันนะครับด้วยความที่แอดมินเนี่ยเป็นคนภาคเหนือเรื่องราวของขุนสาเรื่องราวของการสู้รบนี่แอดมินได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วละครับและหน่วยหนึ่งที่เข้าไปกวาดล้างขุนสาก็คือหน่วยตชด.ที่มีฐานอยู่ที่บ้านของแอดมินเองนะครับนอกจากนั้นคนในครอบครัวของแอดมินก็ยังเป็นนายทหารด้านการข่าวแล้วครับปฏิบัติงานในภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนและก็จังหวัดตาก นอกจากนั้นนะครับมีบางคนในครอบครัวของแอดมินเนี่ยไปประจำการอยู่ที่แม่ลาน้อยปางมะผ้าเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเรื่องราวต่างๆเนี่ยแอดมินได้ยินมาพอสมควรจากผู้ปฏิบัติงานจริงๆทั้งเรื่องราวของกะเหรี่ยงรัฐกยาแล้วก็ไทยใหญ่ถ้าเหตุการณ์ปกติมีการคุยกันว่าจะพาไปเยี่ยมไปเที่ยวด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเกิดเหตุการณ์ในพม่าซะก่อนยิ่งดอยไตแรงนี่ไปง่ายสุดเลยนะครับเจ้ายอดศึกอันนี้ส่วนตัวแอดมินในสมัยก่อนรู้แค่ว่าขึ้นมาเป็นผู้นำของกองกำลังไทยใหญ่แทนที่ของขุนสาที่ยอมวางอาวุธกับพม่าไปนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกติตามแนวชายแดนที่จะมีกองกำลังแบบนี้แต่ว่าสิ่งที่ทำให้แอดมินอยากรู้จักเจ้ายอดศึกนี้มากขึ้นก็เมื่อคราวที่เกิดการยึดอำนาจในประเทศไทยนะครับแล้วเจ้ายอดศึกเนี่ยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ตอนนั้นพี่โทนี่นี่โดนยึดอำนาจนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าแอดมินเนี่ยอ่านเรื่องราวของเจ้ายอดศึก RCSS นี่มาก่อนที่ทหารพม่าจะยึดอำนาจของนางองซานซูจีนี่หลายปีนะครับแน่นอนว่ากองกำลังบริเวณชายแดนไทยที่เกิดขึ้นมากมายเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องภายในของพม่านั่นคือจุดเริ่มต้นแต่ว่าปัจจัยที่ทำให้เจริญเติบโตขึ้นมาได้เป็นเรื่องการเมืองของโลกนะครับการต้องการต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์หลังสงครามโลกครั้งที่2ลัทธิคอมมิวนิสต์นี่เริ่มแผ่ขยายเข้ามาทางเหนือแล้วครับทางสหรัฐอเมริกาไม่ต้องการให้ลัทธิคอมมิวนิสต์เนี่ยเข้ามาสู่ประเทศไทยต้องยันเอาไว้ให้ได้นะครับในพม่าเริ่มมีพรรคคอมมิวนิสต์แล้วครับเวียดนามนี่ลามไปแล้วทั้งประเทศลาวก็ไม่เหลือแล้วครับ สหรัฐอเมริกานี่จึงสนับสนุนอาวุธให้กับกองกำลังตามแนวชายแดนนะครับเพื่อต้านคอมมิวนิสต์กะเหรี่ยงกะยาก็ได้ส่วนภาคเหนือของไทยนี่สหรัฐอเมริกาสนับสนุนทหารก๊กมินตั๋งกองพล 93 นะครับและก๊กมินตั๋งก็คือตัวแปรที่สำคัญเพราะนอกจากจะอยู่ตามแนวชายแดนไทยแล้วก็ยังอยู่ตามแนวชายแดนรัฐฉานมีหลายก๊กด้วยนะครับสหรัฐอเมริกาสนับสนุนบางก๊กเท่านั้นทำให้ก๊กที่เหลือเนี่ยนอกลู่นอกทางหาเงินเอง ในตอนนั้นประเทศไทยนี่ถูกล้อมด้วยคอมมิวนิสต์นะครับเวียดนามนี่จะเอาไทยให้ได้ในสถานการณ์คับขันแบบนั้นนะครับประเทศไทยดูเหมือนว่าจะเจอศึกหนักแต่ว่าเหตุการณ์นี้พลิกผันแล้วครับคอมมิวนิสต์แตกคอจีนกับโซเวียตนี่แตกคอกันนะครับสหรัฐอเมริกาไม่รอช้าศัตรูของศัตรูก็คือมิตรสหรัฐอเมริกาสานสัมพันธ์กับจีนจึงเป็นที่มาของสงครามสั่งสอนจีนกับเวียดนามนะครับเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเป็นคอมสายโซเวียตเวียดนามจึงกลับไปในตอนนั้นเนี่ยจีนนี่เปลี่ยนท่าทีนะครับทำให้พรรคคอมมิวนิสต์ที่เขาค้อไม่ได้รับการสนับสนุนจากจีนถูกลอยแพก็ว่าได้นะครับ กองพล 93 ที่สหรัฐอเมริกาสนับสนุนก็เข้ามาละลายคอมมิวนิสต์ที่เขาค้อจนเหตุการณ์นี้สงบลงไปนะครับเมื่อคอมมิวนิสต์แตกคอกันโซเวียตก็ต้องต้านจีนแล้วครับไม่ให้จีนนี่ขยายอิทธิพลเหมือนกันโซเวียตจึงสนับสนุนเวียดนามกับพม่าแบบเต็มที่ช่วงนั้นไม่ต้องคิดอะไรนะครับสหรัฐอเมริกาต้านโซเวียตเท่านั้นกะเหรี่ยงกะยาก๊กมินตั๋งสนับสนุนโดยสหรัฐอเมริกาต่อไปแม้กระทั่งเขมรแดงสหรัฐอเมริกาก็สนับสนุนนะครับเป้าหมายก็คือต้านคอมโซเวียตไม่สนใจเรื่องอื่นปัญหาก็คือเมื่อสหรัฐอเมริกาเป็นมิตรกับจีนในช่วงนั้นนะครับก๊กมินตั๋งบริเวณภาคเหนือที่สหรัฐอเมริกาสนับสนุนจากที่เคยรบกับจีนก็เป็นมิตรกับจีนไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นก๊กมินตั๋งในรัฐฉานใต้และก็ก๊กมินตั๋งที่เป็นโกกั้งกับว้าด้วยอันนี้รวมถึงไทยก็เป็นมิตรกับจีนไปด้วยนะครับ มันก็เลยผสมปนเปกันไปนะครับโดยเฉพาะก๊กมินตั๋งกับไทยใหญ่ยิ่งผลประโยชน์ในสามเหลี่ยมทองคำนี่มีเยอะมากกลุ่มกองกำลังก็มีเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะไทยใหญ่ที่มีความต้องการกู้รัฐฉานนะครับก็ไปหมกมุ่นอยู่กับผลประโยชน์นี้มากกว่ามีหนำซ้ำพม่าก็มาเอออกับก๊กมินตั๋งมันชุลมุนกันอยู่พักใหญ่นะครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นจีนนี่ปราบนักศึกษาที่จัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับสหรัฐอเมริกาแตกคอกับจีนก๊กมินตั๋งต้องเลือกแล้วละครับว่าจะอยู่กับจีนหรือว่าจะอยู่กับสหรัฐอเมริกาก๊กมินตั๋งบางส่วนย้ายไปไต้หวันแล้วครับบางส่วนไปเข้ากับจีนเช่นว้าแล้วก็โกกั้งบางส่วนอยู่ที่เดิมกะว่าจะเป็นนินจาโรนินไร้นายนะครับก็เกิดการปราบพยศกันขึ้นออกหมายจับขุนสาแล้วครับตอนนั้นเป็นผู้นำกองทัพเมืองไตหรือว่าเมืองไตต้องยอมรับว่าไทยใหญ่เนี่ยต้องอาศัยขุนสานะครับและแน่นอนโครงการกู้รัฐฉานถูกเก็บไว้ในลิ้นชักในขณะเดียวกันกลุ่ม SSPP หรือว่ารัฐฉานเหนือที่มีแนวคิดสังคมนิยมอยู่แล้วนะครับก็เข้ากับว้าเข้ากับโกกั้งได้ง่ายซึ่งก็เป็นสายของจีนพอขุนสานี่จบเกมไปนะครับยอมวางอาวุธกับพม่าซึ่งเป็นสายโซเวียตก๊กมินตั๋งบางส่วนไปไต้หวันบางส่วนเข้ากับจีนบางส่วนเป็นคนไทยไปแล้วนะครับสหรัฐอเมริกาก็จะเป็นต้องสร้างกำลังขึ้นมาเพื่อคานอำนาจจะเรียกว่า RCSS เนี่ยเป็นเอกสร้างของสหรัฐอเมริกาก็ไม่ผิดนะครับตอนนี้สหรัฐอเมริกามาคานอำนาจกับจีนทำให้ระหว่างสหรัฐอเมริกากับโซเวียตนี่เบาลงไปแล้วครับยิ่งโซเวียตล่มสลายลงไปงานยิ่งเบาเรื่องนี้ส่งผลกระทบถึงกะเหรี่ยงด้วยนะครับการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกานี่ลดลงไปนับตั้งแต่ปี 2540 เป็นต้นมานะครับจึงเป็นเหตุให้ผู้นำกะเหรี่ยงอย่างนายพลโบเมียเปลี่ยนท่าทีกับพม่านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับส่วน RCSS นี่เติบโตขึ้นแต่ก็ถือว่าเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ Restoration โดยการกอบกู้รัฐฉานนี้เป็นมอตโต้และก็ต้องยอมรับว่านโยบายของสหรัฐอเมริกามีผลกับ RCSS นะครับเวลาผ่านไปเนี่ยจีนเริ่มขยายอิทธิพลเข้าสู่ภูมิภาคอันนี้รวมถึงพม่าด้วยนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยพม่าเป็นสายโซเวียตตอนนี้ก็เป็นของรัสเซียนะครับจริงๆแล้วพม่าก็ไม่ happy กับจีนเท่าไหร่แต่ว่าต้านไม่ค่อยจะได้การเข้ามาของจีนทำให้กลุ่มที่เข้ากับจีนอยู่แล้วนะครับมีอิทธิพลที่เพิ่มขึ้นว้ากชินรัฐฉานเหนือนี่เป็นต้นนะครับนั่นเท่ากับว่า RCSS เนี่ยอยู่กลางวงล้อมถามว่าโดดเดี่ยวไหมก็เกือบจะใช่นะครับและแนวโน้มนะครับที่จะบีบให้รัฐฉานใต้เข้าสู่การเจรจานี่มีด้วยกัน4ข้อนะครับข้อที่1นะครับอำนาจของจีนที่บีบเข้ามาเนี่ยมันมากมายเหลือเกินนะครับและชัดเจนว่าต้องการอะไรถอยจากแนวท่อก๊าซเท่านั้นนั่นคือสิ่งที่จีนต้องการนะครับข้อที่2ครับการสนับสนุนจากภายนอกเข้าถึงยากเพราะว่านโยบายนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับจะเห็นได้จากท่าทีจากการลงมติที่ผ่านมาอันนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับข้อที่3การถอยจากดอยโฮนไม่ได้เสียหายอะไรมากนักกลับมาเริ่มใหม่เพราะว่าพม่าไม่ได้คิดล้มโต๊ะ RCSS อยู่แล้วนะครับจะเป็นทางเลือกที่ต้องพิจารณา ข้อที่4นะครับจุดมุ่งหมายของผู้สนับสนุน RCSS ให้คานอำนาจอยู่บริเวณชายแดนการขยายพื้นที่เข้าไปอยู่นอกวัตถุประสงค์ของผู้สนับสนุนนะครับเราจะเห็นว่าเรื่องราวความเป็นไปในภูมิภาคตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันมีปัจจัยภายนอกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเสมอนะครับการเมืองโลกเป็นปัจจัยหลักเสมอยิ่งทุกวันนี้มี3ขั้วความปวดหัวนี้เพิ่มขึ้นเป็น3เท่ามันขึ้นอยู่กับเราแล้วละครับว่าจะแทงกักหรือว่าแทงโต๊ดแต่ว่าสิ่งที่ต้องห้ามคือห้ามแทงเต็งนี่เด็ดขาดนะครับ